ธาตุช่วงนั้นก็แคลเซียมโบรอนก็ต้องเพิ่มสองเท่านะ
ครับ
เออสองเท่าเพื่อช่วยให้ยึดขั้วพวกนี้การขยายเซลล์เขา ได้ได้เต็มที่
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวสอบถามนิดนึงครับในเรื่องของสารปรับปรุงดินครับพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟว่าหลังจากใช้สารปรับปรุงดินไปแล้วเนี่ยมีผลตอบรับยังไงบ้างครับผมสารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดินผมว่า ใบมันเริ่มเขียวเร็วขึ้นนะ
เขียวเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่อย่างเช่นสมมุติว่าใบเพเนี่ยเราต้องการ ให้มันเขียวเข้มเร็วขึ้นก็คือเราก็
อืมครับผม
กระตุ้นช่วยได้
อืม
ช่วยรู้สึกว่าใบ ใบเพเร็วขึ้นช่วยได้ได้เยอะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เติมอาหาร ได้ไวได้ไว
อืม ครับ
ก็ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยตัวปรับปรุงดินของเกษตรรับทราบเนี่ยที่รู้ก็คือว่าเติมแคลเซียมมา
และ อ๋อใช่แคลเซียมเพิ่มอีก
มันก็จะช่วยในการเรื่องเนื้อ
อืม
ก็จะดีขึ้น
อืม ใช่
ครับ
แล้วก็การขยายเซลล์นี่จะช่วย
ครับ
ผิวหนามนี่ก็จะสวย
สวย
อืม
นะสวยแล้วตอนนี้ก็ปรับปรุงปรับปรุงขึ้นมาอีกก็คือแคลเซียมชุดแรกโอเคกินไปก่อนแล้วพอชุดหลังก็จะตามทีหลังเพราะฉะนั้น
อืม
เอาสองสอง step เนาะ
เออสอง step จะจะกินอยู่ได้นาน